สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่รายการไอดินกลิ่นธรรมของมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยวิทยาเขตอีสานจังหวัดขอนแก่น กับเรื่องราวธรรมะสาระความรู้กิจกรรมดีๆทางการศึกษาและเกี่ยวกับพระพุทธศาสนารวมไปถึงศิลปะวัฒนธรรมครับในช่วงแรกวันนี้ครับไปรับฟังการสัมมนาในเรื่องการเผยแผ่พระพุทธศาสนากับการเปลี่ยนแปลงทางสังคม เป็นตอนสุดท้ายครับในงานสมัชชาชาวพุทธครั้งที่2ในวันนี้ในช่วงแรกติดตามชมพร้อมกันครับ
ญาติโยมไปช่วยคุณครู
ครับ
ดังนั้นพระสอนศีลธรรมที่นั่งอยู่เนี้ยที่มาวันนี้ ต้องทำตัวเองให้เข้มแข็ง
ครับ
แล้วไปเผยแผ่ นี่คือโอกาสไม่มีโอกาสไหนตั้งแต่เกิดมาเนี่ยจนถึงกระทั่ง ปี 2551 เกิดโรงเรียนพระสอนศีลธรรมในโรงเรียนพระมีโอกาสแล้ว 2-3 หมื่นโรงเรียนที่มีอยู่ 2-3 หมื่นองค์ที่มีอยู่เนี่ย
อืม
ทั้งมหามกุฏมหาจุฬาเนี่ย ต้องเอาโอกาสนี้เผยแผ่ปลูกฝังเด็กๆในหลักจิตวิทยาประเทศฟินแลนด์เนี่ยเขาสอนเด็กเนี่ยเขาไม่สอนตั้งแต่เกิดขึ้นมาจนถึงอายุ 7 8 9 ขวบเขาไม่สอนวิชาการเขาสอนให้เล่น
ครับ
เล่นอย่าง เล่น play and learn เล่น
อืม
แล้วก็เรียน
ครับครับ
ไปด้วย เรานี่อัดติวเข้มเขาเรียกว่าอะไรนะ เข้าโรงเรียนกวดวิชาตั้งแต่อนุบาล
ครับ
เมื่อวานนี้คุยกับท่านอาจารย์ท่านหนึ่งวันนี้ท่านมาหรือเปล่าไม่รู้ ท่านบอกว่าท่านไปเยี่ยมเพื่อนที่หนองคาย ลูกของเพื่อนที่หนองคายอยู่ม.3 มันขอหยุดเรียน
ทำไมฮะ
เพราะมันกวดวิชามาตั้งแต่อนุบาลจนถึงม.3 พอขึ้นม.4 มันหยุดเรียนมันไม่เรียนให้แม่
อืม
พ่อแม่ร้องไห้บอกโอ้โห ที่มันไม่เรียนเพราะอะไรรู้ไหม
ทำไม
มันเรียนเก่งสุดยอดเพราะมันกวดวิชาแต่มันเบื่อที่จะเรียนม.4
ดูสิ <laughs> เป็นอย่างนั้น
เห็นไหม
ครับ
ดังนั้นพระสอนศีลธรรมเป็นโอกาส โครงการหมู่บ้านศีลห้าในโครงการนี้ต้องพูดถึงหน่อย ยอดเยี่ยมที่สุดสังคมไทยศีลห้าแค่นั้นแหละเอาศีลห้าเนี่ยไปสอน ไปบูรณาการไปสอนไปคิดออกมาเองว่าจะทำยังไงให้เด็กมีศีลห้าเหมือนท่านอาจารย์พูด ประพฤติปฏิบัติ นี่คือการเผยแผ่ที่ยอดเยี่ยมเรามีแนวทางเรามีวิธีการเรามีทางแล้วมีช่องแล้วเอาช่องเหล่านี้
ครับ
ไปเผยแผ่ ไปทำให้เกิดสิ่งที่ดีงามขึ้นในสังคมขอเจริญพร
อ๋อนี่คือแนวทางที่ท่านดร.พระครูสุธีจริยวัฒน์นะเห็นด้วยเลยใช่ไหมฮะ ของพระคุณเจ้านะครับองค์ต่อมานะครับท่านมีแนวทางไงบ้างครับในตอนท้ายๆนะครับคงสั้นๆนั่นนะครับ
ก็เวลามีน้อยมากจริงๆนะฮะแต่ก็อยากจะบอกท่านทั้งหลายในห้องนี้ว่าที่ฟังมาทั้งสี่ท่านเนี่ยนะฮะ
ครับ
ท่านฟังมาเพื่อเป็นฐานความคิดและเดี๋ยวช่วงบ่ายท่านอาจารย์เนี่ย จะให้โอกาสทุกท่านได้พูด
อืมครับ
นะได้พูดแล้วความคิดเห็นที่ท่านฟังพวกเราเนี่ยอาจจะเห็นด้วยไม่เห็นด้วยหรือมีข้อแตกต่างอย่างไรในห้องย่อยแต่ละห้องเนี่ยท่านพูดถ้าพูดไม่ทันท่านเขียนนะในนี้จะมี
ครับ ครับ
แบบสอบถามทุกตัวอักษรทุกความเห็นของท่านจะนำไปประมวลกันนะฮะ
อืม
สำหรับอาตมาภาพเองการเผยแผ่พระพุทธศาสนานั้นเราต้องมองให้ออกว่าการเผยแผ่พระพุทธศาสนานั้นคืออะไรก่อน
ครับ
ต้องย้ำให้ชัดว่าการเผยแผ่คืออะไรเพราะการเผยแผ่แต่ละศาสนาไม่เหมือนกัน
อืม
ขออนุญาตอย่างท่านอาจารย์ท่านยกเรื่องศาสนาต่างๆมาอย่างอิสลามเนี่ยฮะไม่ได้จะตำหนิแต่จะยกโมเดลเขาให้ดูอิสลามเนี่ยการเผยแผ่เขาเรียกว่าดาวะเนี่ยนะฮะการดาวะเนี่ยเขาให้คำแปลเป็นภาษาอังกฤษว่า Islamization แปลว่าการเปลี่ยนคนเป็นมุสลิมเป็นอิสลามนั่นคือการเผยแผ่ศาสนาแต่ของเราการเผยแผ่ศาสนาที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้แนวทางการทำงานครั้งแรกให้พระอรหันตสาวก60รูปออกไปเผยแผ่บอกไปทางอย่าไปทางเดียวกัน2คน60รูป60ทิศบอกว่า จารถะภิกขเวจาริกังพหุชนะหิตายะพหุชนะสุขายะโลกานุกัมปายะ นะนั่นหมายความว่าพระพุทธศาสนานั้นการเผยแผ่เป็นเพื่อประโยชน์เพื่อความสุขของมหาชนเป็นอันมากอนุเคราะห์โลกด้วยนะเพราะฉะนั้นการเผยแผ่พระพุทธศาสนาคือการนำพระธรรมไปสร้างสังคมให้เกิดความสงบสุขและในอดีตที่ผ่านมาทำไมการสมัชชาครั้งนี้จึงเอาโมเดลบ้านวัดและโรงเรียนเข้ามาจับ
ครับ
เนื่องจากบ้านวัดโรงเรียนหรือรัฐหรือราชการเนี่ยนะฮะเป็นโมเดลที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าใช้มาตั้งแต่พุทธกาลจนถึงพวกเราทุกวันนี้
อืม
พระพุทธเจ้าตรัสรู้แล้วไม่ได้สอนตามทิวเขาเราป่าเหมือนท่านอาจารย์พูดนะท่านสร้างพุทธสาวกแล้วก็ไปขออำนาจรัฐแต่ไม่ได้เอาอำนาจรัฐมาสร้างความยิ่งใหญ่พุทธศาสนาขออำนาจรัฐเพื่อเป็นทางด่วนในการนำหลักธรรมเข้าสู่ประชาชนแล้วจากนั้นบ้านก็นำมาสนับสนุนพุทธศาสนาต่อไปมันก็จะเป็นวัฏฏะของการเผยแผ่ศาสนา
ครับ
ในอดีต วัดแต่ละวัดเป็นทุกอย่างของสังคม
ครับ
วัดเป็นโรงเรียน
ใช่ครับ
นะฮะวัดเป็นสาธารณสุขวัดเป็นโรงพยาบาลวัดเป็นอะไรฮะวัดเป็น ศาลยุติธรรม ทะเลาะการตัดสินไม่ได้ไปหลวงพ่อตัดสินให้
ครับ
วัดเป็นศูนย์กลางการพัฒนาชุมชน ที่ไหนขาดสะพานขาดโรงพยาบาลขาดถนนหลวงพ่อนำสร้าง
อืม
ท่านทั้งหลายเคยไปเที่ยวเชียงใหม่เคยไปกราบพระธาตุดอยสุเทพ ครูบาศรีวิชัยท่านนำสร้างถนนขึ้นพระธาตุดอยสุเทพโชคดีว่าท่านสร้างในอดีตถ้าท่านสร้างในปัจจุบันนี่ครูบาศรีวิชัยจะเจออะไรฮะ
เจออะไรครับ
จะเจอการบุกรุกป่าพรบอุทยานแห่งชาติการตัด้ไม้ต้นพยุงเยอะแยะไปหมด
โอ
ปัจจุบันเนี่ยต้นพยุงตายแห้งล้มในวัด พระแจ้งทางการให้ไปตัดไม่ตัดพระกับลูกศิษย์ลงมือจัดการเอาออกเองเป็นไงฮะ อยู่ในคุกนะฮะโดนจับ
โอ้
วัดเป็นที่พัก ที่พักเดินทางเราไม่มีที่พักปัจจุบันอย่างโรงแรมแบบนี้เราก็ไปพักในวัด
ครับ
ปัจจุบันพอพักเปิดวัดเปิดที่พักให้โยมมาพัก สมาคมโรงแรมฟ้องวัด นะฮะวัดเป็นโรงมหรสพสรรพวิชาต่างๆภาคอีสานหมอลำเสียงแคนภาคใต้หนังตะลุงมโนราภาคเหนือฟ้อนต่างๆล้วนแต่เกิดในวัดแต่ปัจจุบันพอพระมาจับพวกนี้บอกว่าเป็นอวิชชาพระเจ้าไม่ได้สอนและสังคมเข้ามาตำหนิถามว่าวันนี้เรากำลังเอาวิถี
อ่า
ที่เราสร้างกันมาออกไปจากสังคมหรือเปล่าแล้วมันดีขึ้นไหมวันนี้ท้ายที่สุดตรงนี้จริงๆนะฮะแต่มาไม่มีเวลาพูดมากเพราะเดี๋ยวอีกสองท่านจะพูด อยากจะเชิญท่านทั้งหลายได้มาร่วมกันดูต้นไม้ต้นนี้ ต้นไม้ต้นนี้คือต้นไม้แห่งพระพุทธศาสนาที่ยืนอยู่บนแผ่นดินนี้ตั้งแต่พุทธศักราช 236 ตั้งแต่สมัยพระโสณอุตระมาประเทศไทยพระสุวรรณภูมิสมัยนั้นนะ จนถึงวันนี้ต้นไม้ต้นนี้ให้ความร่มเย็นให้ดอกให้ผลให้พวกเราได้อยู่อาศัย พูดไม่ได้จะลบหลู่สถาบันหรืออย่างไรเพียงแต่ยกตัวอย่างว่าแผ่นดินนี้ท่านสังเกตนะฮะเราเปลี่ยนราชวงศ์มาหลายราชวงศ์ตั้งแต่สุโขทัยอยุธยาธนบุรีมาจนถึงรัตนโกสินทร์เปลี่ยนรูปแบบการปกครองจากสมบูรณาญาสิทธิราชมาเป็นประชาธิปไตยเปลี่ยนนายกรัฐมนตรีมากี่คนแล้วไม่ทราบแต่สิ่งหนึ่งที่ไม่เคยหายจากผืนแผ่นดินนี้เลยก็คือพระพุทธศาสนาและพระธรรมคำสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ครับ
ถามว่าถ้าสิ่งเหล่านี้ไม่ดีจริง ทำไมบรรพบุรุษปู่ย่าตายายจึงเก็บไว้ให้ลูกหลานของเรา
ครับ
แต่วันนี้หน้าที่ของพวกเราที่จะต้องช่วยกันต่อไปแต่มาเห็นแล้วว่าต้นวันนี้ มีปัญหากับชาวพุทธชาวพุทธเริ่มมองต้นไม้ต้นนี้ไม่ออกว่าต้นไม้ต้นนี้คืออะไรเด็กยุคใหม่เริ่มมองว่าคือความงมงาย
อืม
เด็กยุคใหม่คือมองว่าการบังคับให้นับถือทำไมฉันต้องสวดมนต์หน้าชั้นเรียนทำไมฉันต้องนับถือพระพุทธศาสนา ทำให้ในมหาวิทยาลัยต่างๆของประเทศไทยชั้นนำตอนนี้เริ่มมีชมรมผู้ไม่นับถือศาสนาวันสงกรานต์เข้าไปรดน้ำกันเด็กมหาวิทยาลัยรุ่นใหม่กอดคอพระแล้วเซลฟี่กับพระพุทธรูป
โอ้
ทั้งหมดนี่เกิดอะไรขึ้น
ครับ
ก็อยากจะขอฝากท่านทั้งหลายนะฮะว่า สถานการณ์ต่างๆที่มันเกิดขึ้นก็อยากจะให้ท่านช่วยกันประมวลความคิดความเห็นแล้วก็รวบรวมเป็นแนวคิดอาตมาจะนำความคิดทั้งหมดไปสู่เวทีใหญ่วันนั้นวันที่7กรกฎาคมตอนปิดงานท่านหม่อมหลวงปนัดดาดิศกุลจะมาเป็นผู้แทนในการรับมอบความคิดเห็นของชาวพุทธทั่วประเทศเราก็จะได้นำต่อบอกรัฐบาลวันนี้ต้นไม้ต้นนี้ที่อาตมาว่าถ้าเด็กยุคใหม่ยังมองแบบนั้นเขาก็จะเป็นมองที่ต้นไม้ไม่มีคุณต้นไม้ใดก็ตามที่ไม่มีคุณเขาเรียกว่าวัชพืชและในเมื่อเขาเห็นเป็นวัชพืชสุดท้ายต้นไม้ต้นนั้นก็อยู่ไม่ได้เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เชิญชวนท่านทั้งหลายว่าเรามาหากระบวนการวิธีอย่างไรที่จะบำรุงรักษาต้นไม้ต้นนี้ให้ถ่ายทอดสู่ลูกหลานของเราต่อไปขอเจริญพร
ครับ ครับ ครับพระครูปลัดกวีวัฒน์นะครับท่านได้เปรียบเทียบได้ชัดเจนเลยนะครับว่ามีปัญหาแล้วทุกวันนี้ต้นไม้ที่พระอาจารย์พูดถึงเนี่ยนะ
แน่นอนครับ สังคมโลกปัจจุบันนี้คือขาดธรรมขาดศีล วิชาวิศวะเขาก็มีล้นวิชาแพทย์ก็มีเยอะ แต่ศีลธรรมมันขาดในสังคม มันขาด คนที่มันเป็นปัญหามากมายคือขาดศีลธรรมทั้งนั้นนะครับ เปรียบศาสนาสองศาสนาคือศาสนาพุทธศาสนาหนึ่งและศาสนาอื่นอีกศาสนาหนึ่ง เปรียบไปเหมือนดอกกระถางดอกไม้สองกระถาง กระถางซ้ายมือผมเนี่ยคือศาสนาพุทธ กระถางขวามือผมนี่คือศาสนาอื่น สังคมบ้านเราเวลานี้นะฮะ ลดน้ำพรวนดินให้กับกระถางนี้ ปุ๋ยก็ใส่กระถางนี้น้ำก็ใส่กระถางนี้
<laughs>
ทุกอย่างให้กระถางนี้แต่กระถางเนี้ยไม่เคยลดน้ำพรวนดินให้
ครับ
มีหนำซ้ำยังเอาปุ๋ยจากตรงนี้มาใส่ตรงนี้อีกปุ๋ยอะไรฮะก็คือภาษีอากรของชาวพุทธทั้งหมดมาให้อีกกระถางหนึ่งไง มันจะไม่ตายได้ยังไงล่ะครับ ตั้งอะไรขึ้นมาให้เดือนเดือน18,000 18,000ไม่จบอะไรมาเลยให้18,000ผมจบด็อกเตอร์ให้อะไรผมไหมอ่ะ ไม่ให้เลยอ่ะ มันไม่ซึมได้ยังไงครับที่เราไม่สอนกันให้ปฏิบัติให้ปฏิพฤติปฏิบัติกันเลยอ่ะ เพราะงั้นนี่นะครับ ท่านพิธีกรนะฮะ ท่านต้องให้เวลาผมเป็นชั่วโมงคุยอย่างเงี้ยนะครับโอเคขอบคุณมากครับ
โอกาสหน้าครับอาจารย์นะขอบคุณมากเลยนะครับแหมมองเห็นชัดเจนเลยที่อาจารย์เปรียบให้ฟังกระถางดอกไม้สองกระถางเนี่ยนะเอาสุดท้ายครับท่านอาจารย์ประมวลครับ
ปัญหามันมียังไงบ้างแล้วก็เราจะแก้อย่างไรเนี่ย อันนี้คำถามนี้น่าสนใจมากผมสรุปไปแล้วล่ะกำลังจะทำเป็นเล่ม ก็คือพระผู้ใหญ่ไม่เอาจริงไม่กระดิกไม่ติงคิง
ไม่ติงคิงเลยนะอาจารย์
โอ้พระผู้ใหญ่บ่ติงคิง พระผู้น้อยบ่รู้เรื่อง
ครับ
อ้าวพระผู้น้อยโดยเฉพาะสามเณรคือว่าหลายแท้อาจารย์สามเณรเฮาบ่มีไฟแห้งในบ่เณร อันนี้ วิธีการของเขาก็มีเยอะแยะนะครับทางกำนันผู้ใหญ่บ้าน เขามองพระอย่างไร แล้วก็มาผนวกกับประชุมนักปราชญ์อีสานผมประชุมนักปราชญ์อีสานทุกวันที่28มกราทุกปี นะครับประมาณ 300-400 คน จะพูดตรงกันว่าอย่างนี้ครับ น่าคิดมาก อาจารย์ประมวลไปขอ มหาลัยสงฆ์หน่อย ก่อนที่จะจบเนี่ยให้พระหรือให้โยมออกไปประจำอยู่ตามหมู่บ้านเอาเป็นทำงานส่งก็แล้วกันไปเผยแผ่พุทธศาสนาไปอบรมไปประคบประงมชาวบ้าน
ครับ
สัก3 เดือน2 เดือนอย่างเนี้ยแล้วให้คะแนนค่อยจบได้ไหม ถ้าเราไม่ทำแบบนี้เราจะปล่อยไปตามมีตามเกิดตายอย่างเดียว ครับขอฝากทุกท่านว่าท่านอยู่บ้านไหน ออกไปดูวัดหน่อย แม้แต่หลวงพ่อที่วัดเขียนไอ้คำขอบูรณะอะไรพวกนี้ก็ไม่เป็น เนี่ยออกไปดูหน่อยอย่าปล่อยตามมีตามเกิดนะครับขอร้อง แล้วก็ พี่เณรทั้งหลายนะศึกษาให้ดีมีไฟถ้าจะประชุมกันวันไหนทีมพวกผมจะไป เล่าให้ฟังทุกแห่งทุกอำเภอครับเสร็จจากตรงนี้แล้วจะไปร่วมประชุมสงฆ์ที่น้ำพอง ที่วัดหนองกุงครับ
ครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับท่านผู้เกียรติที่เคารพครับในเวลาของเราน่าเสียดายจริงๆครับดร.พระครูสุธีจริยวัฒน์นะครับรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยวิทยาเขตอีสานขอนแก่นนะครับและก็ท่านพระครูปลัดกวีวัฒน์รองเลขาธิการศูนย์พิทักษ์พระพุทธศาสนาแห่งประเทศไทยด้วยนะครับและขอบพระคุณท่านศาสตราจารย์ดร.ประยงแสนโบราณครับและก็ท่านอาจารย์ประมวลพิมพ์เสนครับทั้งสองท่านด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับและในโอกาสนี้ครับเวลาของเราหมดลงแล้วนะครับการเสวนาก็ขอยุติไว้เพียงที่นี้นะครับผมเจริญเพ็งบุญครับผู้ทำหน้าที่ดำเนินการครับก็ขอสวัสดีครับ
ครับขอบคุณ นะครับที่เจริญเพิ่ม
ช่วงไขปัญหาพญาภาษิตวันนี้ท่านพระครูธรรมาภิสมัยด็อกเตอร์ผู้อำนวยการศูนย์บริการวิชาการของมหาวิทยาลัยของเราพร้อมอยู่แล้วครับวันนี้จะเป็นพญาภาษิตบทใดนั้นติดตามชมได้ในช่วงนี้ครับ
ใจหนักได้กินข้าว ใจเบาได้กินกอยหัวใหญ่ ขอเจริญพรบรรดาสาธุชนทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมรายการในช่วงไขปัญหาพญาภาษิต ได้ฝากพญากับบรรดาคณะญาติโยมสาธุชนที่บอกว่าใจหนักได้กินข้าว ใจเบาได้กินกอยหัวใหญ่ หมายถึงว่าคนที่ใจหนักก็คือมีความอดทนมีความกล้าหาญ มีความหนักแน่นในการทำหน้าที่การงานของเจ้าของ จังค่อยสิได้กินข้าวเด้เพราะว่าข้าวนี่เป็นอาหารหลักของคนไทยของคนทุกคนเพราะฉะนั้นการที่สิได้ข้าวมานี่มันต้องมีการหว่านการดำการเกี่ยวการตีข้าว ต้องใช้ความอดทนความพยายามคืออย่างชีวิตคนเฮานี่ล่ะเพิ่นบอกว่าสิได้กินข้าวหรือว่าสิได้ข้าวงามๆมากินมาอยู่มากินมาเลี้ยงชีวิตนั้นต้องมีความอดทนความพยายามแล้วก็การต่อสู้ สู้ถึงปีใด ฟ้าแล้งฝนบ่ตกก็ต้องพยายามอดทนคือเก่านั่นแหละคือชีวิตชาวนาจังค่อยสิได้กินข้าวแล้วคนที่บ่ได้เฮ็ดนาก็ตามแต่ก็ต้องอาศัยชาวนา ใจเบาได้กินกอยหัวใหญ่คำว่ากอยหัวใหญ่ก็หมายถึงแต่ก่อนนี่คนอีสานโบราณปลูกมันปลูกกอยคำว่ามันกอยก็คือหมายความว่ามันอยู่ป่าอยู่ดงปลูกง่ายหาอยู่ในป่าในดงได้แต่ว่าข้าวนี่ก็สิเฮ็ดได้เนี่ยโอ้ต้องใช้ความอดทนความพยายามเพิ่นก็เลยสอนว่าให้เป็นคนมีความอดทนมีความพยายามแล้วก็ต่อสู้กับปัญหาชีวิตต่างๆ ชีวิตจังสิได้มีความสุขความเจริญดังนั้นมื้อนี้ฝากพญาภาษิตกับบรรดาคณะญาติโยมไปว่าใจหนักได้กินข้าวใจเบาได้กินกอยหัวใหญ่ขอเจริญพร
ก็คงจะยกเวทีนี้ให้กับคุณแม่ชวีวันดำเนินได้ขับกล่อมก่อนลำเพาะๆให้กับแขกผู้เกียรติทุกท่านที่เข้าร่วมงานในวันนี้ได้รับชมพร้อมๆกันครับ
เรียนเชิญค่ะ โอ้ย เอาเสียงลำ นำเสียงแค้น พากันยอมือขึ้นขเหนือหัวยังกระหม่อม กราบจอมธรรมสัพพัญญูผู้เลิศล้ำลูกน้ำน้อม กราบธุลี ลูกน้ำน้อม กราบธุลีบุญ เฮามี โอ้ยน้อ เออเออเออน้อ เออ กราบนมัสการพระเถรานุเถระเจ้าทุกรูปผู้เป็นสงฆ์ พระเดชพระคุณพระเทพบัณฑิตอธิการบดีมหาวิทยาลัยมกุฏ ราชวิทยาลัย ท่านเมตตาได้มาเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นนายพงศักดิ์ปีชาพงษ์ให้เกียรติมาเป็นปิชาวิทย์ให้เกียรติมาเป็นประธานงานสมัชชาเผยแผ่พระพุทธศาสนา เนื่องในวันอาสาฬหบูชาถือเป็นวันสำคัญ ทานที่มาเฮาคงหู ถือเป็นวันสำคัญของชาวพุทธ มหาวิทยาลัยมกุฏราชวิทยาลัยในภาคอีสานทุกวิทยาเขตร่วมจัดงานขึ้นครั้ง นี้มีขึ้นดังที่เห็นเป็นการเผยแผ่พระพุทธศาสนาให้แผ่กว้างในโลกโลกามหาวิทยาลัยมกุฏราชวิทยาลัย เขตขอนแก่นเป็นศูนย์กลาง เมืองดอกคูณเสียงแคน แม่นอีสานคือตรงนี้ศิลปะที่มีมานานลำเป็นมูลมั่งมรดกอันล้ำค่าศิลปะที่นำมา ศิลปินทุกคนนำเอาเรื่องของพระพุทธศาสนาเป็นหลักคำยึดไว้ ในหัวข้อเรื่องศิลป์ ขออนุญาต ที่นำมาเมื่อนี้ก็คือดังเดียวกัน ผู้ข้าหมอลำชวีวันขอบทสำคัญ เรื่องพุทธประวัติ ถือเป็นตอนสำคัญ บนพระองค์ สิลง ทาย จังได้ว่าอาวสานสุดสิ้นพระจอมธรรมลาโลกสังขารบ่เทืองแม่นซาแล้วเจ้าอ่อนแห้ง80 ปีองค์พระพุทธเจ้าได้ลาโลกสงสาร นิรพานลาเมืองคนเทศนาสอนไว้ เดือนสามเพ่งมาไกลพระจอมไทยพุทธบาทประกาศให้พี่น้อง ทางกำเจ้าแก้วไก่พระโคดมบอกให้นั่นทะกับกัสสปะอีก3 เดือนเฮาสินี้ รับผ่านปอ นั้นพอดี80 ปีสังขารตั้งความชลามาสู่เที่ยวสอนคนทัวแล้วพระองค์ท่านได้สั่งลาคือกบินคุณหน้าเมืองพอพระสุโธ นางสิริมหามายาแม่ชนละนีนั่น ก็สวรรค์ไปแล้วนี่นาพานไปก่อนนางพิมพาลาอ่อนพระองค์บ่ได้เว้าได้ลาเจ้าตั้งแต่ดนน้ำตาตกจนจนอนนนออนุชาองค์เชษฐาพระโคดมเทศนาสอนไว้ กำสนองน้ำใส่พระโคดมตั้งแต่ก่อนข้าวเป็นมโหสถ ได้ใส่ยาคนไข้นายจุนนั่นเป็นบุตรตามหาราชเป็นป่วยไข่ขิงหอนเจ้าอ่อนแห้งมโหสถว่าได้แกล้งเอายาใส่กุมารวางยาแห้งเกิดตายลงทวง พระองค์มองเห็นแล้วกำนำมาติดต่อ พระองค์หลิงลำพ่อกำนันสืบต่อมาเมื่อนั่นพักอยู่ยังวัดใหญ่เชตุวันนายจุนมานิมนต์ไปฉันอาหารเทศนาใน เฮ้ย บ้าน นายจุนทำท่านให้ภิกษุสงฆ์500 รูปอรหันต์ล้วนล้วนวันนั้นได้แต่งท่านเศรษฐีบ่ได้ย่านถวายพระกยา หารโดยสมภารใจใสใส่บาทองค์ทรงไว้ มั่งสังเนื้อสุกรเนื้ออ่อนๆตัดเป็นตอนใส่ถ้วยถวายไทยนอพุทโธ ฉันอิ่มแล้วตัดเทศนาไข่ องค์จอมไทยเทศนาฟังไว้บ่ระบวนแล้วพระจอมธรรม เสด็จด่วน เกิดประชวน ยปวดท้องนาทีแน่นเจ้าอังออแต่พระองค์บ่เจ้าท้อสิมุ่งต่อเมือง กุศ สิไปนิรพานบอนหั่งทั้งคู่ตาเว้นสวยมาแล้วพระจอมธรรมอิดอ่อนแดดกะแหงหอนหอนกดกังเจ้าเลี้ยงบังข้ามแม่น้ำสินธุวังใส เหตุไฉนวารี จึงคุณมัวตนเล สงสัยเดอนุนนองใจมองหน้าลา หรือองค์ศาสดา ศิลาจากโลกนี้ อานนท์สีว่าเก่าไขพระอานนท์ก็จึงได้ย่อบาทอธิษฐานสาธุเดอพุงเทวาอารักษ์ผู้เนาอยู่เมืองฟ้า ลูกขอย่อมือขึ้นเหนือหัวยังกระบอม พุงเทวาอารักษ์โยเนาวิมังฟ้า ขอจงมาสู้คำนำสู้ผู้ขากาวให้ว่ารีใสซองแจ้งถึงพรเจ้าคุณเล่งพระองค์เห็นเหตุแจ้งเอาบาทจุ่มวารีละอองสีบ่มีติดเจือกจิตใสแจ้งอานนท์เยียงมาไกลพระโคดม เลยแจ้งเหตุเห็นอาเพศเกิดขึ้นพระองค์ท่านได้ก้าวจา อานนท์เอ๋ยน้ำเป็นเลนนั้นนา เขาเอิ้นว่าเมืองมนุษย์ตัวแล้วลา น้ำใสบริสุทธิ์นั่นคือกับนิรพานบอนเฮา สิไป เฮ้ย ยัง อานนท์ฟังความเบาจิตระทมคงคืนหน้าบ่ซื่นดี ดีอานนท์เจ้าเจ้างำเหงา องค์พระพุทธเจ้าได้บอกเราอนุชาอีก3 วันสิไปถึงบอนทั้งคู่ เมืองเหนือผู้ทางพุทธ เอิ้นกุชินาหรา ทางกำโอยกรุงเก่า บอนพระพุทธเจ้า ไปเน่า พุ่น ถูกพระองค์ไปเน่าพุ่นถูกพระองค์ ทรงปรินิพพาน โอ้ยเด้อโอ้ ย โอ้ย นาม
สวดได้กำลังแรงใจครับ นะครับขอกราบขอบพระคุณคุณแม่ชวีวันดำเนินศิลปินแห่งชาติ และก็หมอแคนคุณจักรพงษ์เพชรแสน
ติดตามชมรายการไอดินกลิ่นธรรมย้อนหลังได้ที่แฟนเพจ Facebook รายการไอดินกลิ่นธรรมและอยากจะแนะนำหรือติชมรายการก็ส่งมาได้ตามที่อยู่ที่ปรากฏขึ้นในขณะนี้ครับขอบคุณคุณผู้ชมสำหรับการติดตามรับชมวันนี้ผมและทีมงานขอลาไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
แววเสียงพิณแคนเมืองขอนแก่นมาเป็นสายเฮ็ดให้อ่อนซ้อนหลายลูกหลานไทยได้ห่วงแหน อยากกลับเมื่อบ้านแม่นแห้งแล้งทั่วดินแดนแต่น้ำใจบ่ขาดแคลนเลยอยากกลับเมื่อบ้านเฮา